อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีชาวรถเครื่องเก่าทุกท่านนะครับ พบกับช่องตะรถเครื่องเก่าครับ วันนี้รับชม Dream หนึ่งสองห้า หรือ Honda Dream หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี ตระกูลความแรงตัวแรกนะครับของ Honda วันนี้หลายท่านรับชมว่าเอ๊ะทำไมขายรถแปลกๆ ไม่แปลกอะฮะ ไอ้รถไม่แปลก แต่ว่ามันมีพ่วงข้างติดมาด้วยนะฮะ เลยแปลกนะฮะ พ่วงข้างนี้ก็ยังใหม่นะฮะนี่ มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ รถมีเล่มนะครับ มีเล่มมีชุดโอน แต่ภาษีน่าจะขาดไปแล้ว มองไม่เห็น เดือนไหนเนี่ย หกหนึ่ง ขาดไปแล้วนะครับ มีการเปิดปิดประตูนะครับ นี่ เอาของขึ้นนะฮะ กว้างอยู่นะครับนี่ ศอกหนึ่งศอก เกือบเกือบศอกครึ่งแล้วกันนะฮะ ความกว้างไม่ได้วัดปริมาณให้นะ กะกะเอานะฮะนี่ ขึ้น ขึ้นขี่ได้สบายนะฮะ นั่ง ใส่ของบรรทุกของ อันนี้เสียบร่มนะฮะ ใส่ร่มได้นะครับ ร้อยยี่สิบห้า ซีซี มีเล่ม มีชุดโอน ภาษีขาดนะครับ ติดตั้งแน่นหนานะครับ แวบๆว่านี่อันนี้ราคาขายหน้าร้านนะครับ เดี๋ยวบอกราคาจริงให้นะฮะ สวยงามครับ เพราะว่าแม็กนี้กว่าจะเอามาใส่ได้ก็ต้องซื้อมาใส่แยกนะฮะนี่ เป็นล้อแม็กด้วยนะครับ พ่วงข้าง บรรทุกของหนักได้สบายนะครับ เพราะว่ารถหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นี่แรงๆอยู่แล้วฮะ เรียกได้ว่าแรงกว่าร้อย <laughs> ก็ ซีซี มันสูงกว่าเนาะลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ อ้าว อ้าว ระบบไฟออกครบนะครับ แต่ว่าไอ้ไฟท้ายเลี้ยวของ ด้านพ่วงข้างมัน ตอนประกอบมามันลืมต่อนะครับนี่ ไปต่อเองนะครับ เพราะว่าการขนส่งเดี๋ยวก็ต้องได้ ถอดไปอยู่ดีนะครับ ถ้าว่าลูกค้าสนใจ ต้องได้ถอดไปประกอบที่บ้านนะฮะ ไม่ยากครับ สามจุดครับ ตรงนี้หนึ่ง สอง สาม หมุนออกง่ายๆครับ สามจุด เครื่องดีครับผม แรงๆ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทนะครับ ราคาใน YouTube สำหรับท่านที่รับชมนะฮะ ยังไม่รวมค่าส่งนะครับ ค่าส่งคาดว่านะครับ น่าจะประมาณ สองพัน นะครับ รวมทั้งพ่วงแล้ว นะครับ ทั้งค่ารถแล้วก็ค่าพ่วงนะครับ เดี๋ยวโทรมาสอบถามกันได้นะครับ ค่าขนส่ง แต่ว่าราคารถ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท มีเล่มและชุดโอน ภาษีขาด หกหนึ่ง สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ Dream หนึ่งสองห้า พร้อมพ่วงข้างครับ แม่เสียงรถ รับชมเสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ คลิปต่อๆไปท่านก็จะได้รับชม เรื่อยๆนะครับ สนใจติดต่อมาเลยนะครับ Dream หนึ่งสองห้า พร้อมพ่วงข้างคันนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
เอามันแกนที่ไหนน่ะนี่น่ะ เกก็มีเราน่ะ